หลายครั้งทุกทีที่ไปที่ใจเธอมีแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ ก็เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกันพร้อมกันลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ จะลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ชลบุรีขอเสียงก่อนได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่งว่าคงมี วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอสาวๆว่าไงก็ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน ก็เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งแต่ใจให้เธอ รีบหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักมากๆขอเดินลงไปหาแป๊บนึง สวัสดีด้านหลังนะครับผมด้านบนนะฮะ วันนี้ The SiS Clinic นะครับผม นำของขวัญชิ้นพิเศษมาให้ทุกคนแล้ว นั่นคือ GuN_1_1นั่นเอง อยาก แค่ครึ่งใจ ให้เธอ เบาไปเบาไป ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน ก็เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปสาหัวใจ ก็เปิด แค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นของเธอแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ว่าเข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม จำได้ไหมนี่ใคร ทิศอะไร ทิศอะไรหล่อขนาดนี้ นะครับ วันนี้ครับ ได้ร่วมงานกับ The SiS Clinic นะครับผมก็เป็นงานที่บอกแล้วเป็นอีเวนต์ แรกของผมนะครับในปีใหม่นี้นะฮะแล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ห่างหายไปจากทุกคนประมาณเดือนกว่าๆเพราะว่าผมได้มีโอกาสไป บวชมานะครับแล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับอะไรที่ไม่เป็นความจริงหรือว่าขี้โม้ก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ครับผม The SiS Clinic ครับมีของขวัญที่พิเศษมาตรงกับที่บอกว่า Gift for you นั่นคือของขวัญที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะฮะเป็นของขวัญที่ ดูดี นะครับผม น่ารักนะครับก็ จริงๆแล้ว ถอดหมวกก็ได้นะ ร้อน อันไหนดีกว่า ใส่หมวกเหรอ ใส่ถอดเหรอ หมายถึงหมวกเหรอ อะไรนะ สองแบบ แล้วแต่ ลุคนี้เป็นไงบ้าง
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม ฉันเป็นใคร
ล้อเล่นล้อเล่น
ชาวนาคนหนึ่งในชีวิต
จริงๆผมชื่นชอบพี่ทั้งสองคนมากๆนะครับผม นะฮะ อ่ะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยครับผมก็สวัสดี